สามสองหนึ่ง action
คณะเชิญยิ้มจ้ะ
Cut สามสองหนึ่ง action
คณะเชิญยิ้มจ้ะ
สามสองหนึ่ง action
งั้นเล่นให้ดูหน่อย
หนึ่ง action
นี่อุปกรณ์
สามสองหนึ่ง action สามสองหนึ่ง action
นับถึงนับหนึ่ง
Cut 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 สามสองหนึ่ง action
นับหนึ่งถึงสิบคนไหนนับ
สามสองหนึ่ง action
นับหนึ่งถึงสิบคนไหนลงสิบโดนตีหัว
สามสองหนึ่ง action
งั้นเริ่มเลยดีกว่า
สามสองหนึ่ง action
เดี๋ยวมินี่นับหนึ่งเอง
ยังสามสองหนึ่ง action
โอเค
โอ้โหสามสองหนึ่ง action
หนึ่ง
สามสองหนึ่ง action
สาม ห้า
ขออีกทีหนึ่งหนึ่ง action
ห้า
สามสองหนึ่ง action
เจ็ด
สามสองหนึ่ง action
สอง
Action
สี่
สองหนึ่ง action
สี่
สามสองหนึ่ง action
หก
Action
หก
สามสองหนึ่ง action
แปด
สามสองหนึ่ง action
เก้า
สามสองหนึ่งเดี๋ยวสามสองหนึ่ง action
สิบเอ็ด
เอาไอ้ยักษ์สามสองหนึ่ง action
สิบเอ็ด
สามสองหนึ่ง action ยังยังสามสองหนึ่ง action
สิบ
สามสองหนึ่ง action
สิบไม่ใช่
เฮ้ยสามสองหนึ่ง action
สิบไม่ใช่เหรอ
Cut.